เนาะ สักอาทิตย์หนึ่งสักหนึ่งวันก็ยังดี คือที่เราไม่ขึ้นไลฟ์สดคู่กันคือยังไง เราเหนื่อยน่ะ เราเหนื่อยคุณจตุพร เพราะว่าเราขึ้นซ้อนกันอย่างเงี้ย อย่างมาของครูพัฒน์ก่อนใช่ไหมมา1 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวลงแล้วก็ไปขึ้นกับครูพรมัน2 ชั่วโมงรวดน่ะ เราไม่ได้มีเวลาพักแล้วก็ไม่ได้ทานข้าวด้วย ทานข้าวก็ดึก ถ้าทานข้าวก่อนมันก็ไม่ไหว มันเหนื่อยก็เลยหยุดกันไป แล้วทีนี้ก็อยากขึ้นอยู่บางทีเราอาจจะสักนานๆ สักเดือนละครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งก็น่าจะได้อยู่เนาะครูพรเนาะเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกที พี่ดูดจ๋าสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ดูดพี่ดูดนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ดูด มันหมุนเป็นช่วงๆใช่ใช่เพราะเราเจอช่องที่ไลฟ์สดมันหมุนก็เลยรู้ว่าหมุนเนาะ ใช่รู้แล้ว รู้แล้วถ้าสมมุติช่องที่เรา เครื่องที่เราขึ้นไลฟ์สดไม่หมุน ตรงนี้มันหมุนแสดงว่า เครื่องนี้ไม่ดี เครื่องนู้นดีเนาะ นี่แหละมันอาจจะเป็นที่ Wi-Fi ก็ได้ เนาะใช่ใช่มัน2 ชั่วโมงอ่ะ2 ชั่วโมงเราก็เหนื่อยนะ ถ้าเรามาขึ้นอย่างนี้เราไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เนาะ ขอบคุณนะคะแม่ศรีจ๋าขอบคุณพี่ดูดขอบคุณทุกคนขอบคุณคุณจตุพรนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากๆนะคะ เรารู้แหละแล้วว่า ที่นู่นไม่รู้ว่ามีคนมาเท่าไหร่ แต่ที่นี่ มันจอดอยู่ใช่ไหมครูพรคือเวลาก็จะจอด ตรงนี้นะเวลาก็จะจอดแล้วก็ อะไรอีกอะ เม้นก็จอดไม่ขยับนะคะ ไม่ขยับ คนก็จอดไม่ขยับ แต่เราไปตอบคอมเมนต์ใต้คลิปครูพรครูพรเป็นเหมือนกันไหมทุกคนเป็นเหมือนกันแม่สีแม่สีคุณ พี่ดูดพี่ดูด เป็นเหมือนกันไหมเวลาเราไปตอบเม้นใต้คลิปที่หลังบ้านอะบางทีมันก็เขาก็ตอบคำถามให้เราด้วย มันนิ่งอยู่ อย่าง ทุกอย่างเลยค่ะใช่ใช่ครูพร มันนิ่งทุกอย่าง ใช่แล้วเวลาเราไปตอบคอมเมนต์สมมุติว่าเพื่อนเราทักมา มันมีการทักแทนเราด้วยมีไหมเราก็กดส่งเลยเราคือมันทักแทนเราด้วยไง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณจตุพรขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่ นี่เจ๊ดันเนาะเขาเป็นเจ๊ดัน ขอบคุณเจ๊ดันป่าดัน เดี๋ยวเรายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะไม่ได้พูดอะไรเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ขอบคุณเจ๊ดันป่าดัน ขอบคุณ FCTP ทั่วโลก แล้วก็ขอบคุณFC พลังเงียบ ขอบคุณ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน แล้วก็ขอบคุณ ใครอีก กลุ่มพันธมิตร แล้วก็ ทีมประแจทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณมากแล้วก็สมาชิกช่องด้วยเนาะก็อยากจะขอบคุณไว้ก่อนเผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะแหวนๆนะคะ แม่น้อยจ๋าสวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้แม่ เอ้ยคุณยายป้อมจ๋าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะนี่ไงนี่ไงขอบคุณค่ะคุณอภัยวันสวัสดีนะคะ ที่รีบมาขึ้นไลฟ์สดเพราะว่าช่วงนี้แหละที่เดี๋ยวตอนนี้กำลังกี่โมงอะ6 โมงเนาะ6:30เนาะ เดี๋ยวไม่ใช่อะไรหรอก กลัวลุงจะขึ้นแล้วเราเวลาลุงขึ้นแล้วเราไม่มีใครมาดูไงเนาะ คุณปฐมพรสวัสดีค่ะเลิฟ42ครับครูสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณยายป้อมที่น่ารักมาก กูแตกสวัสดีครับค่ะสวัสดีนะคะกูแตกอะไรเนาะกูแตกนี่ใครเนาะ ใครเนาะไม่เป็นไรใครก็ได้ที่เข้ามาให้กำลังใจก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีรอบห้องนะคะสวัสดีค่ะแม่น้อยไม่เป็นไรค่ะแม่คะไปรับเอาชุดที่หน้าบ้านหลานสาวเปลี่ยนให้ชุด นอนดาราใส่ไลฟ์สดให้ดูด้วยนะครับโอ้ยน้องโจ้จ๋า <laughs> น้องโจ้จ๋าไม่ใส่ไม่ได้แล้วแหละนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะด่าเอาสิเนาะเพื่อนๆจะด่าเอาป้าจิ๊บจ๋าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะป้าจิ๊บขอบคุณป้าจิ๊บป้าจิ๊บขอบคุณคุณอภัยวันคุณอภัยวัน ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนานมากเลยนะ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์อะจนถึงเดี๋ยวนี้คิดดูว่าคิดถึงเพื่อนๆนะคิดถึงทุกคนคิดถึงเพื่อนที่เราคือตั้งแต่ตึกถล่มมานี่เราก็จะอัปเดตข่าวอะไรประมาณนั้นแล้วก็จะไปติดข่าวด้วยก็จะขึ้นไลฟ์สดก็กลัวว่าเราตัวเองอะตัวเองก็ชอบดูข่าวด้วย นะชอบดูก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนานๆขึ้นทีไม่เป็นไรเนาะวันนี้ตั้งใจมากเลยเพราะว่าคิดถึงทุกคนมากด้วยคิดถึงนะจริงๆ เราถ้าเวลาเรามาขึ้นไลฟ์สดเราได้คุยใช่ไหมแล้วเวลาเราไปหาเพื่อนเราก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วย ไม่ค่อยมีเวลาที่จะคุยกับใครอย่างเงี้ย ก็เลย ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นก็ คิดอย่างนี้นะ พอ <laughs> มีเวลาก็อยากจะมา